ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอน ถ้าคุณรู้จักให้คุณค่าตัวเอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันนี้นะคะแจงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงการให้คุณค่าตัวเอง การรักตัวเองจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณรักตัวเองเนี่ยค่ะมากพอนะคะ ไม่ว่าใครเขาก็จะมารักคุณ ไม่ว่าใครเขาก็จะมาใส่ใจคุณนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของการให้คุณค่าตัวเอง self value นะคะ ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับความรักอย่างเดียวนะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เรื่องสังคม เรื่องการเข้ากันได้กับคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะคะ มาลองฟังดูนะคะ เนื้อหาวันนี้นะคะ แจงได้มาจากช่องคุณแอนนาอาคาน่านะคะ ลองติดตามดูก็ได้ แจงชอบเนื้อหามากเลย เพิ่งเคยได้ฟังเขาเป็นเหมือนกับนักแสดงมาก่อน แล้วก็มาผันตัวเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เต็มตัวนะคะ คือเขาจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ารักตัวเองเนี่ย เราอะนะจะบอกตัวเองตลอดเป็นกันไหม เคยบอกเราก็บอกเฮ้ยฉันก็รักตัวเอง ฉันเป็นฉันอย่างนี้ฉันก็ต้องรักตัวเองสิหลายคนจะบอกอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอะรักตัวเองมันถูกหรือเปล่า มันใช่วิธีการที่ควรจะ ทำแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณรักตัวคุณเองนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟัง สมมุติว่าในเรื่องความรักแล้วกันนะ เทียบให้ฟังกับในเรื่องความรัก ถ้าคุณนะคะเดทกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วอยู่ๆเนี่ยก็ คนที่คุณเดทด้วยค่ะมาบอกคุณว่าเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็จะขอคุยหลายๆคนเลย แล้วก็ อาจจะยังไม่คอมมิตตอนนี้นะคะ แต่ว่าเฮ้ยไม่คอมมิตนะ แต่ยังไงเราก็ยังคุยกันเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องได้เหมือนเดิม แล้วก็มีอะไรก็คุยกันได้ตลอดนะ มาเจอมาหาได้แต่ว่าไม่คอมมิตนะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ หลายๆคนนะ หลายๆคนผู้หญิงหลายคนจริงๆผู้ชายด้วยนะ ก็จะรู้สึกว่าเอ้ย ฉันจะพยายามทำให้เขาอะคอมมิตกับฉันให้ได้ ฉันจะพยายามเปลี่ยนใจผู้ชายคนนั้นให้ได้ ฉันต้องให้ทำให้เขาเห็นคุณค่าฉันแล้วมาแบบมาตามฉันสิ มาขอฉันเป็นแฟนสิ อันนี้คือความคิดของคนทั่วๆไป แต่ถ้าความคิดเห็นของคนที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง เขาก็จะบอกผู้ชายคนนั้นอย่างสวยๆว่า อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ขอบคุณมาก แต่ว่าตอนนี้เราอะ จุดประสงค์ของเราณเวลานี้คือเราต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังชัดเจน ถ้า ไม่ได้มาจะคบกันจริงจัง งั้นก็ไม่เป็นไรนะ ขอบคุณมากที่ได้ศึกษากัน แต่ว่ายังไงก็เราไม่สะดวกในความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ คือคนที่เขาให้คุณค่าตัวเอง เขาให้ เหมือนรักตัวเองมากพอค่ะ เขาจะบอกกับคนที่เขาต้องคุยต้องหาในทำนองนี้ อุบอิบในกรณีที่เขาต้องการ serious relationship นะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลา มันไม่ผิดนะที่คนคนหนึ่งอะเวลาที่เขาเจออะไรแล้วอะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่รู้ตัวว่าเขาจะรักตัวเองยังไงเห็นคุณค่ากับตัวเองเนี่ยทำยังไงเพราะมันดูแบบเป็น abstract เนาะเหมือนกับพูดอะไรแบบดูมันกว้างมากเลยอะแล้วคนเราทั่วๆไปเนี่ยค่ะเวลาที่เกิดอะไรขึ้นอะคนเราอะจะชอบ จับจุดที่เป็นข้อเสียข้อด้อยของตัวเองเสมอนะคะอาจจะเป็นลักษณะของเห็นข้อด้อยเห็นข้อตำหนิเห็นปัญหาของตัวเองอะเสมอๆเลยซึ่งอะไม่แปลกเพราะสมองของคนเราเนี่ยมันสั่งการมาว่าให้เราอะมองหาอะไรที่เป็นลบๆก่อนเหมือนใครที่แบบ จับจุดผิดก่อนแบบเนี้ยเพื่อการอยู่รอดของคนคนนั้นนะคะอันนี้มันเป็นหนังสือที่แบบเขียนมาตั้งแต่สมัยช้านานลองไปอ่านเซเปียนดูก็ได้นะมันเป็นลักษณะเป็นความจริงเป็นแฟกต์นะว่าคนคนเราเนี่ยจะพยายามมองหาสิ่งที่เป็นข้อเสียก่อนนะคะแต่ทีนี้เวลาที่เราจะแก้ตัวเองด้วยกันเฮ้ยฉันจะให้คุณค่าตัวเองแล้วอะค่ะอันเนี้ยคุณแอนนานะคะแอนนาเนี่ยค่ะเขาได้ปรึกษากับ therapist นะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วอะการที่เราจะเปลี่ยนจะ shift มาให้คุณค่าให้จะมารักตัวเองเนี่ยค่ะก็คือ ไม่ไปเจาะจงไม่ไปโฟกัสที่จุดเสียของตัวเราเองแต่ให้เราเปลี่ยนโฟกัสนะคะมามองที่จุดดีมามองที่จุดแข็งนะคะ ให้เราเชื่อมั่นในตัวของเราเองว่าเราสามารถทำได้ฉันสามารถ พิชิตยอดเขานี้ได้ฉันสามารถที่จะสำเร็จการศึกษาได้ฉันสามารถที่จะสมัครงานได้นะคะหรือแม้แต่ให้เราชัดเจนกับ คุณค่าของเราที่มีอยู่ในชีวิตเราเนี่ยค่ะว่าเราเป็นแบบนี้เราทำอย่างนี้เรานิสัยแบบนี้เรามีดีแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องรู้ขอบเขตของตัวเราเองค่ะที่เทียบให้ฟังเล่าให้ฟังถึงเรื่องข้างต้นเนี่ยที่แบบว่าถ้ามีผู้ชายหรือมีคนที่เราเดทด้วยแล้วเขามาทำนิสัยแบบนี้กับเราอะค่ะเราต้องกล้าจะยืนที่จะบอกเขาว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องเฮ้ยแบบเนี้ยมันข้ามเส้นแล้วนะเฮ้ยแบบเนี้ย มันไม่โอเคฉันรับไม่ได้กับสถานการณ์แบบนี้ เพราะว่าเท่าที่ให้คำปรึกษามานะ หลายๆคนเนี่ย ไม่ค่อยความรักอะที่ผิดพลาดกันเยอะอะเพราะว่าไม่ให้คุณค่าตัวเองคือที่แจงพูดไปเนี่ยไม่ใช่ว่าแจงเกิดมาปั๊บแจงเป็นเลยแบบเนี้ยไม่ใช่นะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือเราลองผิดลองถูกเราก็ลองหาทั้งหาหมอดูแล้วก็ทั้งหา psychologist แล้วก็หาหนังสือตำรามาอ่านเองจนทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะลืมข้อนี้เราลืมการให้คุณค่าการรักตัวเองนะคะและทีเนี้ยเขาบอกว่าการจะทำอย่างไรล่ะให้เราสามารถจะชิปตัวเองได้ที่จะเปลี่ยนจากคนที่แบบเฮ้ยมองก็เห็นแต่จุดข้อเสียของเราอะสมัยก่อนแจงก็จะเป็นคนไม่มั่นใจเหมือนกันใครมาเจอก็แบบเฮ้ยเป็นผู้หญิงตัวใหญ่เฮ้ยดูอ้วนเฮ้ย หน้าแบนเฮ้ยโน่นเฮ้ยนี่คือแบบ ทุกอย่างสิ่งอะคือเราจะรู้สึกว่าเราอะเขาพูดอะไรเป็นปมด้อยของเราจังเลยอะเราไม่ดีเลยทุกอย่างสิ่งดูแบบตัวหงอมากแต่พอหลายๆครั้งหลังจากประสบการณ์มากขึ้นกล้าลองผิดลองถูกออกจาก comfort zone ใช่ไหมตอนนี้ก็มั่นใจเราก็รู้สึกว่าเรา เหมือนกับให้คุณค่าเรารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ทีนี้อยากจะแชร์วิธีการนะให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะว่าจริงๆแล้วเราทำอย่างไรนะที่เราจะสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เราสามารถมองเห็นคุณค่าของตัวเราเองได้นะคะ คุณแอนนานะเขาก็ไกด์ไว้ให้นะคะจริงๆแล้วมันมี6วิธีการด้วยกันวิธีการแรกนะคะก็คือ test นะคะ test strength นะคะเคยเล่าให้ฟังซึ่งแจงก็เคยทำนะ ถ้าเป็นหนังสืออะค่ะลองหา Strength Finder นะคะเจาะจุดแข็งภาษาไทยนะคะคิดว่ายังมีขายอยู่นะแจงก็ทำมาเป็น10ปีมาแล้วอะเขาจะมีเป็นหรือลองไปหาแบบ Google เลย Strength Finder หรือว่าเป็นการหาเจาะหาจุดแข็งของตัวเองคืออะไรนะคะ พอมันจะเป็นแบบทดสอบมาค่ะแล้วคุณก็ไปทำแบบทดสอบนั้นนะคะคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะข้อดีจุดแข็งของคุณเองคืออะไรแล้วคุณก็มาขยายข้อจุดดีของคุณนะคะให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าโดยทั่วไปอ่ะเราจะมองเห็นแต่จุดอ่อนของเราใช่ป่ะจุดอ่อนคืออะไรจุดอ่อนคืออะไรแต่ว่าเราไม่ได้เห็นว่าข้อดีของเราเองเนี่ยคืออะไรวิธีการที่เราจะทำให้เราอ่ะเก่งขึ้นดีขึ้นเนี่ยมันต้องขยายจุดแข็งเพราะว่าในหนังสือนี้นะ Strength Finder เนี่ยเขาบอกว่าไอคนนักเขียนนะคะที่เขาเป็นนักจิตวิทยาเจ้าของนะเขาบอกว่าคนเราพยายามจะไปแก้จุดอ่อนแต่จริงๆรู้ไหมว่าจุดอ่อนเนี่ยมันแก้ยากจริงๆแล้วถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะเข้าสังคมจะทำงานหรือว่าจะคบเพื่อนจะเดทกับใครสักอย่างนะ ให้เราขยายจุดแข็งที่เรามีมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีความก้าวหน้าขึ้นสามารถทำงานได้สำเร็จขึ้นหรือว่าความรักเราก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นลองไปหาดูนะ test strength ดูนะคะข้อที่2นะคะก็คือการ write affirmation การเขียนค่ะ แจงจะนึกถึงบางศาสตร์ที่เขาจะเป็นเหมือน manifest อะไรต่างๆนั่งสมาธิหรือว่าเป็นลักษณะของการที่กดแรงดึงดูดอะค่ะคือคุณเองต้องรู้ตัวคุณเองก่อนว่าคุณอะ มีจุดแข็งอะไรใช่ไหมเหมือนทำข้อแรกรู้แล้วว่าโอเคฉันเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะแล้วคุณก็เขียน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  เขียนลงไปเนี่ย จนกระทั่งมันเหมือนกับมันซึมซับเข้า subconscious คุณอะเหมือนอะไรก็แล้วแต่เวลาที่คุณเห็นลอยในอากาศคุณคิดเนี่ยบางคนอะโอเคบางทีจะแบบเห็น vision สร้างภาพได้ชัดเนี่ยก็ดีนะแต่บางคนไม่สามารถที่จะเห็นบางสิ่งบางอย่างได้ชัดเขาบอกว่าให้เขียนลงไปเวลาที่คุณยิ่งเขียนนะคะยิ่งเป็นการ confirm กับตัวคุณเองว่าคุณเป็นสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นให้เขียนนะคะข้อที่3นะคะถ้าคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ดีขึ้นบางทีอาจจะต้องพบ therapist เนาะก็เป็นที่ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษานะคะก็ลองคุยกับเขาดูนะคะคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอะไรคือสิ่งที่มันเหมือน บดบังหรือว่าปิดกั้นตัวคุณเองไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นได้นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ Future Self Journal ก็คือการเขียนเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นเขียนสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆในอนาคตนะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าวางแผนระยะยาวของคุณอาจจะเป็นแบบนี้ และข้อที่ 5 meditation ก็คือการนั่งสมาธิค่ะ ยิ่งนั่งสมาธิมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องศาสนานะ แต่มันเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้คุณนะคะมีความสงบสุขทางจิตใจ คุณจะสามารถทำสิ่งไหน คุณจะสามารถคิดได้อย่างเขาเรียกว่ารวดเร็วมากขึ้น มีสติมากขึ้น และข้อที่ 6 ก็คือเวลาค่ะ time นะคะ เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองและจากที่ฉันหงอๆมาตลอดชีวิต แล้วฉันจะเปลี่ยนมาเป็นคนที่ให้คุณค่าตัวเองแล้วอะค่ะ คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนได้ในข้ามวัน เขาบอกว่า major change เนี่ยบางคนเนี่ยใช้เวลาถึง 6 เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสิ่งที่อยากจะบอกไปก็คือ ขอให้คุณพยายามทำทำทำให้มันต่อเนื่อง อย่าบังคับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่มั่นใจ อย่าคิดอย่างนั้น แจงเองที่เป็นแบบนี้อยากเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนน่ะแค่ให้เดินไปขอเขาเรียกว่าขอของหรือว่าถามทางหรือว่า เนี่ยซื้อของแล้ว เอาเงินทอนจากคนแปลกหน้าจากของจากเจ้าของร้านเนี่ยทำไม่ได้อายพูดไม่ถูก คือตอนนี้มาถึงนี้ได้นี่คือดีมากแล้ว แต่มันไม่ได้เปลี่ยนภายในแค่วันเดียวไงมันเปลี่ยนมาเป็น10 ปี มันถึงได้ประมาณนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นที่อยากจะบอกไว้ก็คือลองทำอยากให้ลองทำไม่อยากให้แบบว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่ให้คุณค่าตัวเองหรอก ถ้าคุณทำได้อะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ คุณจะมีจุดยืน ความรักคุณจะดีมากขึ้น คุณให้คุณค่าคุณมากขึ้น บางทีที่แจงบอกไปแจงให้คำตอบแจงให้คำปรึกษาคนในเรื่องความรักมา จนแจงรู้สึกว่า มาถามแบบเนี้ยรู้เลย พูดแบบเนี้ยรู้เลยว่าเธอความรักเธอจะไปได้หรือไปไม่ได้ บอกเอาไว้แล้ว ถ้าคุณให้คุณค่ากับตัวเองมากพอนะคะ ถ้าเขามาให้คุณเป็นตัวเลือกแบบเนี้ย ไม่เป็นไรค่ะ ขอเชิญป้ายหน้า คนต่อไปถัดเข้ามาเลยค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ คนนี้คงไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ถ้าคุณให้คุณค่าตัวเองมากแค่ไหน คุณก็จะมีชีวิตที่ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ